เมื่อเห็นทุกข์จึงเห็นธรรม เมื่อเห็นธรรมจึงเห็นแสงสว่างแห่งปัญญา เจริญธรรมสวัสดี แด่ท่านทั้งหลาย คลิปนี้จะเป็นการบรรยายธรรมเล่าสู่กันฟัง ในหัวข้อเรื่อง อดีตของคน กับวันเวลาที่เปลี่ยนไป เมื่อกล่าวถึงเรื่องของวันเวลา มันก็คงจะหนีไม่พ้น กับเรื่องราว หรือว่าเหตุการณ์ชีวิต ที่ได้เคยเกิดขึ้นมาแล้ว ที่ผ่านมาในอดีต เมื่ออดีตนั้นเป็นรากฐานของชีวิต ที่จะส่งให้กลายเป็นผลในปัจจุบัน และเมื่อปัจจุบันนั้น มันก็จะบ่งบอกและสามารถฟ้อง ไปถึงชีวิตของบุคคล ที่กำลังจะมีชีวิตที่เป็นไป ในอนาคตการข้างหน้านั้นด้วย บางคนประสบการณ์แห่งชีวิตนั้น อาจจะเป็นเสมือนกับฝันร้าย เป็นความทรงจำที่ไม่งดงาม ผิดหวังกับความทุกข์ เศร้าโศกเสียใจ ที่อยากจะดีลีท หรือว่าลบล้างเอามันออกไป จากชีวิตของตนเอง เมื่อวันเวลาของใครหลายๆคน ที่ผ่านมาในอดีตนั้น มันอาจจะมีเสี้ยวแห่งเศษซาก ของความทรงจำที่มันไม่น่าจดจำ จากสิ่งที่ตนเองได้กระทำ หรือว่าสิ่งที่ตนนั้น ได้ถูกผู้อื่นกระทำไว้ ถึงแม้ว่าวันเวลานั้น จะหมุนเวียนเปลี่ยนผ่าน วันแล้ววันเล่าผ่านไป จากปีเก่า ก้าวเท้าสู่ปีถัดไปเรื่อยๆ นั้นก็ตามที แต่ทว่า เศษซากแห่งความทรงจำ กับเหตุการณ์เมื่อครั้งวันวาน ที่ตนเองได้ประสบ หรือว่าพบเจอมานั้น ความทรงจำนั้นที่มันอาจจะยังคงตกตะกอน หลงเหลืออยู่ และคอยติดตามหลอกหลอนหัวใจ ของใครหลายๆคน อยู่เป็นเนืองนิด เป็นฝันร้าย ที่มิอาจลืมเลือนได้ ตราบเท่าที่เขานั้นยังคงมีลมหายใจ มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ บาปที่ใครทำ เจ็บที่เคยโดน หรือกรรมที่เคยถูกใครยัดเยียด ความซวยให้มาเป็นของขวัญ ที่ตนเองนั้น ไม่คิดที่จะปรารถนาอยากได้ในชีวิต เชื่อว่าใครหลายๆคนอาจจะยังคงมองเห็นรอยแผลเป็น ความบาดเจ็บ ที่เป็นแผลภายในใจ จากเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมา เฉกเช่นเดียวกันกับ บาปที่เราทำ กรรมที่เราเคยก่อไว้กับใคร หรือความชั่วร้าย ที่เราได้เคยเป็นฝ่าย กระทำเมื่อครั้งวันวานในอดีต ในครั้งเมื่อนานมาแล้ว และมันยังคงทิ้งร่องรอย แห่งวิบากและผลแห่งกรรม ที่คอยวิ่งไล่ติดตาม ถามหาตัวเรา ผู้ซึ่งเป็นเจ้านายของมันนั่นเอง คนบางคน ที่ยังคงจะมีบุญเก่า หลงเหลืออยู่บ้าง ก็เปลี่ยนวิถีชีวิต แล้วขีดเส้นโชคชะตาของตนเองใหม่ ละความโกรธแค้นอาฆาต ทิ้งความเกลียดชังสาปแช่งในใจ ปล่อยวางซึ่งความทุกข์ระทม แล้วอโหสิกรรมจนหมดสิ้น เพื่อนำพาวิถี แห่งความเจริญผาสุกเข้ามาสู่ชีวิตของตนนั้นอย่างตั้งใจ การให้อภัย ด้วยใจที่ยอมจำนน กับความไม่เป็นธรรมในชีวิตนั้น ถึงแม้หัวใจ จะเรียกร้องถามหา ทวงถามซึ่งความยุติธรรม กับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของตนเอง กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ เป็นจริงเช่นนั้นใช่หรือไม่ หัวใจของใครหลายๆคนนั้นอาจจะตั้งคำถาม และเฝ้ารอคอยความเป็นธรรมให้กับชีวิต เมื่อบุญเก่าได้นำพาชีวิตคน ให้ไขว่คว้าถามหาความดีมากขึ้น และน้อมนำธรรมะเข้ามาสู่หัวใจ ที่เคยมีบาดแผลมาจากอดีตกาล บาดแผลในใจอันเป็นร่องรอยของความทุกข์ ที่เต็มไปด้วยคราบของหยาดน้ำตา ที่เคยพรั่งพรู ไหลออกมาอย่างท่วมท้น กล้ำกลืน และฝืนทน ในวันที่หัวใจของคนนั้น เกินที่จะแบกรับ กับความเจ็บปวด และความชอกช้ำนั้นเอาไว้ได้ ใครหลายๆคนอาจจะยังคง ต้องอดทนกับวิบากแห่งผลกรรม จากภพในอดีต และชีวิตในชาติปัจจุบันอยู่เนืองๆ ด้วยความไม่รู้ว่าตนเองนั้น ได้ทำกรรมอะไรเอาไว้บ้างในอดีตที่ผ่านมา บางคนก็ท้อบ้าง ถอยบ้าง ยอมแพ้บ้าง แต่ก็ยังลุกขึ้นสู้ต่อ ในทุกๆวันที่ตนเองนั้น ยังมีชีวิต ด้วยหัวใจที่ศรัทธาเชื่อมั่น ในความดีของตน ที่เฝ้าเพียรสร้าง และกระทำเอาไว้ เพื่อหวังที่จะไถ่โทษ และหวังว่าสักวันหนึ่ง ชีวิตของตนนั้น จะพบกับแสงสว่างในความดี ส่งผลให้เป็นความสำเร็จรุ่งเรือง มั่นคง มั่งคั่ง และมีความผาสุกในเบื้องปลายของชีวิต ที่ปราศจากสิ้นแล้วซึ่งผล แห่งเวรภัยทั้งหลาย ใครบางคนก็บอกตัวเองว่า ชีวิตนี้จะไม่ขอยอมแพ้ ให้กับความไม่ดี จะไม่นำพาชีวิต ที่มีวันเวลา เหลืออยู่เพียงน้อยนิดนี้ ให้ต้องทำผิดศีลธรรมใดๆ แบบที่คนเราเรียกว่าตั้งใจนั้น ให้มันเกิดขึ้นมาอีกในชีวิตนี้ เมื่อใดก็ตามที่บุคคลผู้นั้น ได้มีธรรมะอยู่ภายในจิตใจ เขาย่อมรู้ว่า นี่แหละคือเกราะ ที่ป้องกันและปกป้องชีวิตที่ดีที่สุด ไม่กลัวที่จะสู้รบกับกิเลสตัณหา และความทุกข์กายทุกข์ใจใดๆ ที่มันจะก้าวเท้าเดินทางผ่านเข้ามาในชีวิตของตน นับจากวันนี้ไป ธรรมะนั้นยังเป็นเกราะ ที่คุ้มกันภัยให้กับชีวิต ทำให้คนดีนั้น ได้อยู่อย่างอุ่นใจไม่ทุรนทุราย อะไรมากมายนัก กับความผันแปร ในเรื่องราวที่เปลี่ยนแปลงไปในชีวิต ที่ต้องต่อสู้ในสังคมปัจจุบัน เมื่อคนเลวหรือคนไม่ดีนั้น สามารถกลับตัวเป็นคนดีได้ฉันใด ก็จงพึงระลึกเอาไว้เถิดว่า คนดีที่เราท่านทั้งหลายนั้น ได้มองเห็นเพียงแค่เปลือกนอก ที่ลวงหลอกตา คนที่ใครยกย่องชื่นชม ว่าดีงามนั้น อาจเก็บซ่อนและปกปิดความลับ ซึ่งความเลวของตนเองนั้นเอาไว้ ภายใต้เบื้องหลัง หน้ากากอันดูดีนั้นก็เป็นได้ เมื่อในดีก็ย่อมต้องมีเสีย และในเสียก็ย่อมต้องมีดี ในความมืดย่อมมีแสงสว่าง และในความสว่าง ย่อมมีจุดดำของความมืดมนนั้นแอบแฝงอยู่ ฉันใดก็ฉันนั้น ความท้าทายนี้มันจึงอยู่ที่ความอดทน และความตั้งมั่นของตัวบุคคล ที่จะดำรงตนให้อยู่ในกรอบแห่งศีลธรรม เท่านั้นเอง สาธุเจริญธรรม ขอนอบน้อมและสาธุการ แด่ธรรมะทั้งหมดทั้งมวล กายเจริญอริยะ จิตเจริญเมตตา ลมหายใจชีวิต และจิตวิญญาณ เป็นของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ เรียกข้าว่า สีมาตุลี แสงธรรมจากบัวดอกสุดท้าย